ไม่มี มีแต่อัน อันเอียงเกาะ มีแต่อันนั่น มีแต่โอนเงิน มาไว้มาซื้ออะไร
ตอนนี้มาซื้อลาดเขียว
ล่าเขียวเหรอ
ใช่ถึงบ้านแล้วไปดูกันเลยว่า หน้าตาเด็กกินได้เขียวจะเป็นยังไง
อะไรนะพูดใหม่สิ
กลับบ้านไปดูกันเลยว่า เวลาหน้าตาเด็กกินได้เขียวจะเป็นยังไง
โอเค วันนี้เรามาตามล่าหาล่าเขียวใช่ไหม
ใช่ลาดเขียวอยู่ตรงนู้น
โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้แม่เป้ง แม่เป้ง ล่าเขียว ล่าเขียว
ล่าล่าล่าเขียว ล่าเขียว